เวลาเราพูดถึงเทพเจ้ากรีก เราก็จะนึกถึงซูส โพไซดอน หรือไม่ก็เฮอร์คิวลิสใช่ไหมคะ แต่เคยสงสัยไหมคะว่าทำไมเทพแห่งแสงอย่างอพอลโล ถึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าฟีบัสอพอลโล หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่ชื่อเท่ๆ แต่จริงๆ แล้วคำว่าฟีบัสเนี่ยแหละค่ะ คือกุญแจที่ไขไปสู่เรื่องราวของเทพีไททันองค์หนึ่งที่ถูกลืม ผู้เป็นรากฐานแห่งปัญญาและคำพยากรณ์ทั้งหมดบนโอลิมปัส และที่สำคัญ เธอคือคุณย่าของอพอลโลเอง
ใช่เลยครับ วันนี้เราจะย้อนรอยแสงสว่างนั้นกลับไปยังต้นกำเนิดที่แท้จริงของมัน นั่นก็คือเทพีไททันฟีบี้ครับ เธออาจจะไม่ใช่ตัวละครที่มีบทในสงครามยิ่งใหญ่ แต่เธอคือศูนย์กลางของแนวคิดที่สำคัญมาก เป็นเหมือนสถาปนิกทางปัญญา ที่เชื่อมโลกยุคเก่าของไททันที่เต็มไปด้วยพลังดิบ เข้ากับโลกยุคใหม่ของโอลิมเปียน
ที่มีระเบียบและเหตุผลมากกว่า
ถูกต้องครับ การทำความเข้าใจฟีบี้ก็เหมือนกับการทำความเข้าใจการเปลี่ยนแปลงทางความคิดครั้งใหญ่ของอารยธรรมกรีกเลย
งั้นวันนี้เรามาลองปะติดปะต่อเรื่องราวของเทพีที่ดูเหมือนจะเงียบๆ ไม่ค่อยมีบทบาทให้เห็นภาพชัดๆ กันดีกว่าค่ะ มาดูกันว่าแสงสว่างที่แท้จริงของโลกปกรณัมกรีกเนี่ยมาจากไหนกันแน่ ก่อนอื่นเลยช่วยปูพื้นให้เราหน่อยค่ะว่าฟีบีมีที่มาที่ไปอย่างไร อยู่ในตระกูลเทพสายไหนคะ
ได้เลยครับ ฟีบีเป็นหนึ่งในไททันรุ่นแรกสุดเลย เป็นธิดาของยูเรนัส หรือเทพแห่งท้องฟ้า กับกายา เทพีแห่งผืนโลก พูดง่ายๆก็คือเป็นเทพี generation ที่ 2 ของจักรวาล เป็นพี่น้องกับโครนอส บิดาของซูส
โอ้โห คือเป็นรุ่นใหญ่ดั้งเดิมเลย
ใช่ครับ กวีเฮซิโอดถึงกับให้สมญานามเธอว่าคริสโซสเตฟานอส
คริสโซสเตฟานอส
ครับ แปลว่าผู้สวมมงกุฎทองคำซึ่งก็สะท้อนถึงสถานะที่สูงส่งของเธอเลย
มงกุฎทองคำ ฟังดูแล้วไม่ใช่เทพีธรรมดาธรรมดาเลยนะคะเนี่ย แล้วชื่อฟีบีของเธอล่ะคะ มีความหมายพิเศษอะไรซ่อนอยู่ไหม
โอ้โห จุดนี้คือหัวใจสำคัญของเรื่องทั้งหมดเลยครับ ชื่อฟีบี หรือในภาษากรีกโบราณคือฟอยเบ มันแปลว่า ความสดใส ความบริสุทธิ์ หรือความรุ่งโรจน์
อืม
แต่มันลึกซึ้งกว่านั้นมากครับ นี่ไม่ใช่แสงสว่างทางกายภาพแบบแสงแดด
ไม่ใช่แสงจันทร์
ไม่ใช่ครับ แต่มันหมายถึงการส่องสว่างของจิตใจหรือ enlightenment
อ๋อ เป็นความกระจ่างแจ้งทางปัญญา
ถูกต้องครับ ความสามารถในการมองเห็นสัจธรรมหรืออนาคตได้อย่างชัดเจน นี่คือแก่นแท้ของพลังของเธอครับ
เข้าใจแล้วค่ะ เป็นแสงสว่างเชิงนามธรรมนั่นเอง แต่เคยได้ยินมาว่าบางทีชื่อเธอก็ถูกเอาไปโยงกับดวงจันทร์ เรื่องนี้เป็นมายังไงคะ
เป็นประเด็นที่คนสับสนกันเยอะมากครับ คือในยุคโรมันเนี่ย ชื่อของฟีบีมักจะถูกนำไปใช้เป็นอีกชื่อหนึ่งของเทพีไดอาน่า
ซึ่งก็คืออาร์เตมิส
ใช่ครับ ซึ่งเป็นเทพีแห่งดวงจันทร์ แต่ถ้าเราย้อนกลับไปที่ปกรณัมกรีกดั้งเดิมจริง ๆ หน้าที่หลักของฟีบี คือการเป็นผู้พิทักษ์ปัญญาและคำพยากรณ์
ไม่ใช่เทพีดวงจันทร์โดยตรง
ไม่ใช่โดยตรงครับ ความเชื่อมโยงกับดวงจันทร์เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นทีหลัง อาจจะเพราะหลานสาวของเธอคืออาร์เตมิส เป็นเทพีแห่งดวงจันทร์ เลยมีการเชื่อมโยงคุณสมบัติของความสว่างเข้าด้วยกัน
น่าสนใจค่ะ พอพูดถึงครอบครัวชีวิตคู่ของเธอก็น่าจะมีความหมายซ่อนอยู่เหมือนกัน เธอแต่งงานกับโคแอสพี่ชายตัวเองใช่ไหมคะ
ใช่ครับ และการจับคู่ครั้งนี้มีความหมายเชิงสัญลักษณ์ลึกซึ้งมาก นี่ไม่ใช่แค่การแต่งงานตามปกติของทวยเทพ แต่เป็นการจับคู่ของแนวคิดที่สมบูรณ์แบบ
แนวคิดเหรอคะ
ครับ ชื่อโคแอสเนี่ยมาจากรากศัพท์ที่แปลว่า การสอบสวน
อ๋อ การตั้งคำถาม
ใช่ครับ เขาคือตัวแทนของสติปัญญาฝั่งเหตุผล จิตใจที่ใฝ่รู้ การค้นหาความจริงผ่านการวิเคราะห์
ในขณะที่ฟีบีคือ การส่องสว่าง หรือคำตอบที่ปรากฏขึ้น โอ้โห นี่มันเหมือนกระบวนการทางปรัชญาเลยนะคะ ที่ต้องมีคำถามที่ดีนำไปสู่การค้นพบ
ใช่เลยครับ การรวมตัวของโคแอสและฟีบี จึงเป็นสัญลักษณ์ของกระบวนการสร้างปัญญาที่สมบูรณ์ ที่ต้องมีทั้งการตั้งคำถามอย่างมีเหตุผลของโคแอสและการค้นพบคำตอบที่สว่างกระจ่างแจ้งของฟีบี
เกิดจากการทำงานร่วมกัน
ถูกต้องครับ ทั้งสองจึงเปรียบเสมือนต้นน้ำดั้งเดิมขององค์ความรู้ทั้งหมดในจักรวาลของกรีกเลย
พอพูดถึงมรดกแล้วบทบาทที่สำคัญที่สุดของฟีบีก็คือที่พยากรณ์สถานแห่งเดลฟี แต่เรื่องเล่าที่เราคุ้นๆกันคือภาพอพอลโลสู้กับงูไพทอนเพื่อยึดที่นั่นไม่ใช่หรอคะ แล้วฟีบีเข้ามาเกี่ยวตรงไหน
นั่นอาจจะเป็นเรื่องเล่าฉบับโปรโมทของฝั่งโอลิมเปียนก็ได้ครับ
เพราะว่ามีอีกเวอร์ชั่นหนึ่งที่เก่าแก่กว่า สันติกว่า และลึกซึ้งกว่ามาก ซึ่งมีฟีบีเป็นศูนย์กลางเลย เรื่องนี้ถูกบันทึกไว้ในบทละครของเอสคิลอสกวีเอกของกรีกครับ
เรื่องเล่าอีกเวอร์ชั่นหนึ่งเหรอคะ น่าสนใจมากค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ในเวอร์ชั่นของเอสคิลอสเนี่ย การสืบทอดตำแหน่งผู้ดูแลเดลฟี เป็นการส่งมอบอำนาจอย่างสันติและถูกต้องตามธรรมเนียมเลย ผ่านเทพีสี่รุ่น ตามลำดับสายเลือดฝั่งแม่
สี่รุ่นเลย
ครับ เริ่มจากเจ้าของดั้งเดิมคือไกย่า ย่าของฟีบีเอง จากนั้นไกย่าก็มอบตำแหน่งต่อให้กับเทอมิสธิดาของเธอ
เดี๋ยวนะคะ ถ้ากาย่ามอบให้เทอมิส แล้วฟีบีซึ่งเป็นน้องสาวของเทอมิสเข้ามาได้ยังไงคะ มีแย่งกันหรือเปล่า ไม่มีเลยครับ เทมิสได้มอบตำแหน่งนี้ต่อให้กับฟีบีน้องสาวของเธอด้วยความเต็มใจ และจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดก็คือรุ่นที่ 4 นี่แหละครับ
รุ่นที่ 4
เมื่อฟีบี้ตัดสินใจมอบตำแหน่งผู้ดูแลเดลฟีนีให้กับอพอลโลหลานชายสุดที่รักของเธอ ว่ากันว่าเป็นการมอบให้เป็นของขวัญวันเกิดเลยทีเดียวครับ
โอ้โห ของขวัญวันเกิด คนละเรื่องกับตำนานสู้กับงูเลย นี่หมายความว่าอำนาจของอพอลโลที่เดลฟีในเวอร์ชันนี้ ไม่ได้มาจากการใช้กำลัง แต่มาจากการมอบให้อย่างศักดิ์สิทธิ์
ถูกต้องครับ และเป็นการเชื่อมอำนาจของเทพยุคเก่า สู่เทพโอลิมปัสยุคใหม่ แบบไร้รอยต่อเลย
ฟีบี้เลยทำหน้าที่เป็นเหมือนสะพานศักดิ์สิทธิ์
ใช่ครับ และการส่งมอบนี้ยังสะท้อนการเปลี่ยนแปลงทางความเชื่อด้วย จากคำพยากรณ์ยุคไกอาที่เป็นเหมือนเสียงกระซิบจากผืนโลก ก็เปลี่ยนมาสู่ยุคของเทมิสที่เน้นกฎระเบียบ และมาถึงยุคของฟีบี้ที่ต้องใช้สติปัญญาที่สว่างไสวในการตีความก่อนจะส่งต่อไปให้อพอลโล ที่ทำให้มันกลายเป็นศาสนาที่มีระเบียบแบบแผนชัดเจน
แต่ถ้าเรื่องการสืบทอดอย่างสันติมันสวยงามขนาดเนี้ยทำไมตำนานที่คนส่วนใหญ่จำได้ กลับเป็นเรื่องที่อพอลโลต้องใช้ความรุนแรงเข้ายึดล่ะคะ มันสะท้อนว่าชาวกรีกให้คุณค่ากับอำนาจที่ได้มาจากการต่อสู้มากกว่าหรือเปล่า
เป็นคำถามที่ดีมากครับ นี่อาจสะท้อนถึงความตึงเครียดระหว่างความเชื่อเก่ากับใหม่ในสังคมกรีก ตำนานการสังหารไพทอนอาจถูกสร้างขึ้นมาทีหลังเพื่อเชิดชูพลังของเทพโอลิมเปียนรุ่นใหม่
อ๋อ
และลดทอนความสำคัญของเทพยุคเก่าที่เป็นเพศหญิงลงไป เป็นการแสดงให้เห็นว่าระเบียบของบุรุษอย่างอพอลโล ได้เข้าแทนที่พลังธรรมชาติของไพทอน ซึ่งเป็นลูกของไกอา
เข้าใจแล้วค่ะ แต่การที่เรื่องเล่าของเอคิลัสยังอยู่ ก็แสดงว่าคนกรีกก็ยังให้เกียรติรากเหง้าเดิมที่มาจากฟีบี
ถูกต้องครับ และดูเหมือนอิทธิพลของฟีบีจะไม่ได้จบแค่ที่เดลฟีนะครับ แต่ส่งต่อไปยังคนรุ่นหลังอย่างชัดเจนมาก โดยเฉพาะผ่านชื่อของเธอเอง
ชัดเจนที่สุดเลยค่ะ อย่างที่เกริ่นไว้ตอนต้น หลานชายของเธอก็กลายเป็นที่รู้จักในนามฟีบัสอพอลโล
ฟีบัสก็คือรูปเพศชายของฟีบี อิมพีเรีย
เป็นการประกาศว่าคุณสมบัติเด่นของย่าได้ถูกสานต่อในรุ่นหลาน
ถูกต้องครับ ทั้งความสว่างไสวทางปัญญาและความสามารถในการพยากรณ์
และมรดกนี้ส่งผ่านตัวกลางอย่างลูกสาวทั้งสองของเธอ เลโตกับแอสเทเรีย ได้ยังไงบ้างคะ
พวกเธอเป็นเหมือนการขยายขอบเขตพลังของฟีบีให้กว้างออกไปอีกครับ เริ่มจากเลโต เธอคือมารดาของอพอลโลเทพแห่งดวงอาทิตย์ และอาร์เทมิสเทพีแห่งดวงจันทร์
อืม
เลโตอาจจะดูเป็นเทพีที่น่าสงสาร เพราะถูกเฮรากลั่นแกล้งตลอด แต่ในอีกมุมหนึ่ง เธอคือผู้ที่อดทน และนำพาแสงสว่างรุ่นใหม่มาสู่โลกโอลิมเปียนได้สำเร็จ เธอได้สืบทอดคุณสมบัติด้านความบริสุทธิ์ของฟีบีผู้เป็นแม่มาส่งต่อให้ลูกๆครับ
ส่วนแอสเทเรีย ชื่อของเธอน่าจะเกี่ยวกับดวงดาวใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ชื่อแอสเทเรียแปลว่าผู้เต็มไปด้วยดวงดาว หรือ The Starry One เธอคือตัวแทนของพลังพยากรณ์ในอีกมิติหนึ่ง นั่นคือมิติของยามค่ำคืน
อ๋อ ในขณะที่อพอลโลดูแลคำพยากรณ์ตอนกลางวัน
ใช่ครับ แอสเทเรียก็ดูแลการหยั่งรู้ผ่านความมืด เช่นการทำนายจากดาวตกหรือความฝัน และที่สำคัญที่สุด เธอยังเป็นมารดาของเฮเกชี เทพีแห่งเวทมนต์ ทางสามแพร่ง และโลกวิญญาณอีกด้วย
โอ้โห เท่ากับว่าครอบครัวนี้คุมอำนาจการหยั่งรู้ทั้งหมดของจักรวาลเลยนะคะเนี่ย อพอลโลคุมกลางวัน แอสเทเรียคุมกลางคืน แล้วเฮเคทีก็คุมศาสตร์ลี้ลับ
โดยมีต้นทานมาจากฟีบีทั้งหมดเลยครับ มันคือการแตกหน่อทางความคิดที่น่าทึ่งมาก จากปัญญาที่สว่างไสวของฟีบี ถูกขยายไปครอบคลุมทุกมิติของความรู้เลย
เมื่อฟีบีเป็นเทพีเชิงแนวคิดที่ทรงพลังขนาดนี้ เราพอจะมีหลักฐานทางโบราณคดีหรือรูปสลักของเธอบ้างไหมคะ เพราะดูเหมือนเธอจะไม่ค่อยปรากฏตัวในงานศิลปะบ่อยเท่าไหร่
มีน้อยมากครับ ซึ่งก็อาจจะยิ่งตอกย้ำว่าเธอเป็นเทพีเชิงคอนเซปต์มากกว่า แต่ชิ้นที่โดดเด่นและสำคัญที่สุด คือภาพสลักบนแผ่นบูชาเพอร์กามอน
Pergamon Altar.
ครับ เป็นศิลปะชิ้นเอกของยุคเฮเลนิสติกเลย ภาพสลักนี้แสดงฉากสงครามครั้งใหญ่ระหว่างทวยเทพกับเหล่ายักษ์ หรือกิกกันโตมาเคีย
แล้วฟีบีอยู่ตรงไหนในภาพนั้นคะ
ในภาพนั้นเราจะเห็นฟีบีกำลังต่อสู้เคียงข้างกับแอสเทเรีย ลูกสาวของเธอ สิ่งที่น่าสนใจคืออาวุธที่เธอใช้ครับ
ค่ะ
เธอไม่ได้ใช้ดาบหรือหอก แต่กำลังถือคบไฟที่ลุกโชน
คบไฟ
ครับ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่สื่อถึงชื่อของเธอโดยตรงเลย คือผู้นำมาซึ่งแสงสว่าง
โอ้โห เป็นการตีความที่ฉลาดมากว่า เธอไม่ได้สู้ด้วยกำลังแต่สู้ด้วยแสงสว่างแห่งปัญญา
ถูกต้องครับ เพื่อขับไล่ความโกลาหลและความมืดมิดของเหล่ายักษ์
มีหลักฐานชิ้นตื่นอีกไหมคะ
มีอีกชิ้นที่ลึกลับหน่อยนะครับ เป็นแผ่นจารึกสำริดทองสามเหลี่ยมที่ค้นพบที่เพอร์กามอนเหมือนกัน คาดว่าน่าจะใช้ในพิธีกรรมส่วนตัว แผ่นจารึกนี้แสดงภาพเทพีสามองค์ คือดิโอนี ฟีบี และไนคี
ค่ะ
ที่น่าทึ่งคือตรงเท้าของเทพีแต่ละองค์ มีคำจารึกที่อ้างอิงถึงข้างขึ้นข้างแรมของดวงจันทร์ ซึ่งชี้ให้เห็นว่าในยุคหลังๆ ภาพลักษณ์ของฟีบีได้วิวัฒนาการไปแล้ว
หยุดอยู่แค่บนโลก แต่ยังไปไกลถึงอวกาศด้วย
ใช่แล้วครับ ชื่อของเธอถูกนำไปตั้งให้กับดวงจันทร์ดวงหนึ่งของดาวเสาร์
ซึ่งดาวเสาร์ก็คือโครนัส พี่ชายของทาในชื่อโรมันนั่นเอง
ครับ ดวงจันทร์ฟีบี้ถูกค้นพบในปี 1899 และมันมีความพิเศษที่แปลกประหลาดมาก
ยังไงคะ
คือมันมีวงโคจรที่ถอยหลัง สวนทางกับดวงจันทร์ส่วนใหญ่ของดาวเสาร์ และที่สำคัญคือมันมีพื้นผิวที่มืดมาก
มืดเหรอคะ
ครับ เป็นหนึ่งในวัตถุที่มืดที่สุดในระบบสุริยะเลย
<laughs> ตลกร้ายดีนะคะเนี่ย เทพีแห่งความสว่างไสวัย กลับกลายเป็นชื่อของวัตถุที่มืดที่สุดดวงหนึ่ง เหมือนโดนจักรวาลแกล้งเลยอะ
เป็นความขัดแย้งที่น่าขบคิดมากครับ มันอาจจะสะท้อนให้เห็นว่า แสงสว่างของเธอไม่ใช่แค่ความเจิดจ้าภายนอก แต่ยังหมายถึงการส่องเข้าไปในความมืดมิดของสิ่งที่เรายังไม่รู้ด้วยอีกด้วย
เหมือนกับวงโคจรที่สวนทาง ปัญญาที่แท้จริงบางครั้งก็มาจากการคิดนอกกรอบ
ใช่เลยครับ
เมื่อมองภาพรวมทั้งหมดที่เราคุยกันมา จะเห็นได้ชัดเลยว่า ฟีบีไม่ใช่ตัวละครหลักในมหากาพย์แต่เธอคือสถาปนิกผู้วางรากฐานทางปัญญาของโลกปกรณัมกรีกอย่างแท้จริง เธอคือผู้กลั่นกรองพลังดิบของจักรวาลให้กลายเป็นองค์ความรู้ที่บริสุทธิ์และสว่างไสวัย แล้วส่งมอบมันให้กับยุคโอลิมปัสอย่างสง่างาม
ประเด็นสำคัญคือ มรดกของเธอไม่ใช่แค่ตัวตน แต่คือแนวคิดเรื่องสติปัญญาที่สว่างไสวัย ซึ่งมันได้แทรกซึมและหลอมรวมอยู่ในตัวตนของหลานๆ ทั้งฟีบัส อพอลโล อาร์เทมิส หรือแม้กระทั่งเฮเคที
อืม
เธอจึงเป็นเหมือนคุณย่าผู้นิ่งสงบแห่งโอลิมปัส ที่อาจจะไม่ได้ออกโรงเอง แต่พลังของเธอกลับถูกเรียกขานอยู่เสมอ ทุกครั้งที่เราพูดถึงแสงสว่างแห่งเหตุผลและคำพยากรณ์ของอพอลโล
มีแหล่งข้อมูลหนึ่งเสนอแนวคิดที่น่าสนใจมากค่ะ เขาบอกว่าเหล่าไททันอาจจะเป็นภาพสะท้อนของมนุษย์ยุคแรก ๆ ที่สร้างคุณูปการสำคัญต่ออารยธรรมจนได้รับการยกย่องให้เป็นเทพ ถ้าเราลองมองฟีบีในมุมนี้ ไม่ใช่ในฐานะเทพี แต่เป็นตัวแทนของแนวคิดที่ยิ่งใหญ่ การเปลี่ยนผ่านของมนุษย์จากการบูชาพลังธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้ ซึ่งก็คือตัวแทนของกายา ไปสู่ยุคของการแสวงหาความรู้และความเข้าใจอย่างเป็นระบบ ซึ่งก็คือฟีบี มรดกที่แท้จริงของเธออาจไม่ใช่แค่คำพยากรณ์ แต่เป็นจุดเริ่มต้นของยุคแห่งการตรัสรู้ครั้งแรกในโลกยุคโบราณ ที่สอนให้มนุษย์ใช้ปัญญาเป็นแสงสว่างนำทาง และแสงสว่างนั้นก็ยังคงเป็นรากฐานของการแสวงหาความจริงมาจนถึงทุกวันนี้เลยค่ะ